สวัสดีค่ะ พบกับสาวผู้ไทยสะใภ้อเมริกา วันนี้วันหยุด holiday ค่ะ ไม่มีอะไรกิน มีแต่อาหารแห้งที่กักตุนไว้ ก๋วยจั๊บญวน บ้านเรียกข้าวเปียกเส้น <laughs> เดี๋ยวด้วยค่ะ ต้มใส่หมูยอค่ะ กับไข่ แล้วก็ แอม ผักสลัด <laughs> เพิ่งตื่น <laughs> แซ่บค่ะ ไม่อยากออกไปข้างนอก เบี้ยวไปข้างนอกค่ะ เพราะว่า กลัวโควิด <laughs> ทำในตู้เย็นเท่าที่มี มีของหลายอยู่ค่ะ แต่เป็นอาหารแห้ง อาหารสดยังไม่ทันเอาไปซื้อ <laughs> เพิ่งตื่น คิดฮอดบ้านกับคิดฮอดค่ะ แต่ยังกลับไม่ได้ แฟนก็มาไม่ได้ค่ะ จากอเมริกา วีซ่าก็รอค่ะ รอไปก่อน <laughs> คาดว่าน่าจะชะลอ เกี่ยวกับวีซ่า แฟนก็ยังบินออก บินมาไม่ได้ อาจจะบินมาได้แต่มันหลายขั้นตอนในการ ยื่นเรื่องขอ แล้วก็จะโดนกักตัวด้วย ถ้าแฟนมา ถ้าไปหาแฟนก็คงจะโดนกักตัวด้วยค่ะ เพราะว่า มันเป็นประเทศเสี่ยง อเมริกาเป็นประเทศเสี่ยง นางก็ sad very sad <laughs> ร้อนค่ะ แต่อร่อย ทำอะไรง่ายๆกินไปก่อน เผ็ดค่ะ เพราะว่าเสิร์ฟพริก อันที่เขาแถมมาในซองจนเบิด เผ็ด กินอันนี้ก็ไม่อยู่ท้องนะคะสักหน่อยก็เยอะเยอะกินอีก จะกินไปก่อนจะทำงานบ้านแล้วทีนี้นะ โอ้ย ไม่มีวิธีการทำเพราะว่าคิดว่าทุกคนคงจะทำได้ง่ายๆ เพราะมันมี สำเร็จมาเป็นซองแล้วก็แค่ต้มแล้วก็ปรุง แฟนชอบมากเลยค่ะอันนี้ แต่แต่แต่กินเผ็ดไม่ค่อยได้กินเผ็ดได้นิดนึง ไม่แน่ใจว่าอเมริกามีขายไหม แต่แฟนบอกว่าไม่เห็น แต่ถ้าส่งไปไม่รู้ว่าส่งได้ไหม แต่อาจจะแพงค่ะ เพราะว่าตอนที่ว่าแฟนส่งแฟ้มเอกสารเกี่ยวกับวีซ่ามาให้นี่พันประมาณพันห้าตีเป็นเงินไทย แพงอยู่ อร่อยค่ะ อืม น้ำจะเยอะหน่อยเพราะเป็นคนชอบซดน้ำค่ะ โอ้ย โอ้ย เผ็ด เผ็ดร้อนค่ะ มื้อนี้แดด โอ้ แดดมากเลย จะรีดผ้าแล้วค่ะ กินกินข้าวแล้ว รีดผ้าดูดฝุ่นที่ห้องแล้วค่ะ เพราะฝุ่นเยอะมาก ทำงานตลอดไม่มีเวลา วันนี้จะไม่ได้แต่งหน้าเลย แต่แฟนชอบค่ะ เวลาที่เวลาตื่น เวลาเลิกงานไม่แต่งหน้า แกจะชอบมาก แกจะบอกว่าเราสวยสวยที่สุด <laughs> ไม่แน่ใจว่าฝรั่งฝรั่งมักคนไม่แต่งหน้าหรือเปล่า แบบว่าดั้งเดิม original โอ้ยเผ็ดค่ะ โอเคค่ะ ฝากช่องน้อยๆของสาวผู้ไทยอภัยสะใภ้อเมริกาด้วยนะคะ เผื่อวีซ่าผ่านแล้วไปอยู่อเมริกาจะได้แบบถ่ายทอดชีวิตของตัวเองลง อันนี้ก็ทำไว้ก่อน <laughs> บ๊ายบายค่ะ